สวัสดีครับ ผมกบนาครับ วันนี้ครับผมได้คุยกับแม่พรสุดาครับ ครั้งแรก แต่ก็ถือว่าเป็นเลขที่ว่าสามตัว งวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ แม่พรสุดา บอกตื่นเต้นบ่แม่พรสุดาถูกเลขห้าเก้าสาม ตรงๆแบบไม่ต้องกลับ ถูกคือกันกับผมเลย ผมได้ถามว่างวดที่ผ่านมาเมื่อกี้ได้เลขมาจากไสครับ มันเป็นเลขความฝันของแก งวดนี้ ถ้าหากว่าถือแบบบ่ต้องกลับเนี่ย สิบหกมิถุนายนหกเจ็ด แม่พรสุดาครับจะได้เงินอยู่ที่ประมาณสองล้านบาท บ่แม่นว่างวดหาเก้าสามไหนหมายถึงว่า ถ้าหากว่างวดที่จะถึงสิบหกมิถุนายนนี้ถ้าหากว่าถูก แกจะได้สองล้านบาท เพราะว่า แกซื้อไว้เรียบร้อยแล้วครับ ส่วนตัวเลขเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟัง คือมันเป็นเลขความฝัน เป็นเลขความฝันที่ว่าแม่พรสุดา ได้เห็นในความฝัน เพิ่นบอกว่าเพิ่นเนี่ย หลงป่า แล้วตัวเองเนี่ยหาทางออกไม่เจอ เพิ่นบอกว่าเพิ่นเนี่ย ไปเก็บเห็ดเผาะ ในตะกร้าเนี่ยก็มีเห็ดเผาะในมือเนี่ยก็มีเสียมแล้วก็ ในกระเป๋าสะพายนี่คือมีน้ำกับข้าวเหนียวเนี่ยกับแจ่วน่ะ อยู่ในอยู่ในไอ้ยาม ยามของไอ้ทั่วๆไปครับ ช่วงเวลาในความฝันน่ะเพิ่นบอกว่าเพิ่นน่ะเดินไปเนี่ยช่วงบ่ายๆแล้วตัวเองเนี่ยคือประมาณว่าจะกลับบ้านเพราะว่าในตะกร้าเนี่ยคือเห็ดเผาะนี่คือมันเยอะแล้ว ก็เลยบอกว่าเออพอแล้วเต็มตะกร้าแล้วจะกลับบ้าน บัดพอแนมไปได้มาตอนแรกที่ในความฝันคือตัวเองหาเห็ดเผาะอยู่ในอยู่บริเวณนาทุ่งนา อยู่ในป่าข้างนา แต่บัดพอหาไปเรื่อยหาไปเรื่อย ตัวเองนี่กลับขึ้นมาอยู่บนภูเขา คล้ายๆว่า มันหาเห็ดได้หลายใช่ไหมก็เลยแบบ ประมาณว่าหลงทางหลงขึ้นไม่เรื่อย สุดท้ายครับ แม่พรสุดาหลงทางหลงป่า หาทางไม่ออกไม่เจอ ยิ่งเก็บแล้วก็ยิ่งไปลึกเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆใช่ไหมก็เลยแบบว่าประมาณว่า จำทางกลับไม่ได้ เราก็เลยย่างไปเลยครับ ขางภูเขาขางนี่แล่มใส่แล่มขวาเสาะซ้ายเสาะไปเคาะมาเลยครับจนหาทางออกไม่เจอจนเหนื่อย จนไปนั่งอยู่ใต้ต้นบกใหญ่ต้นหนึ่งครับเพื่อ ให้มันหายเหนื่อยแล้วก็ไปกินน้ำสักอึกครับแล้วก็นั่ง ก็คิดในใจในความฝันนะคิดในใจว่าโอ้ย บ่น่าเก็บเห็ดหลายเลยว่าซั่น หลงป่าซ้ำ สักครู่หนึ่งครับเพิ่นนั่งเมื่อยนั่งเหมือนกับตัวเองจะร้องไห้สักครู่หนึ่ง เม่พรสุดาเห็นผู้ชายแก่ๆครับคนหนึ่ง ประมาณสัก ร้อยเมตรเลยล่ะมองไปน่ะประมาณร้อยเมตรเลยล่ะ เห็นผู้ชายแก่ๆแล้วเม่พรสุดาครับตะโกนเรียก ตะโกนเป็นสิบรอบผู้ชายแก่ๆก็ไม่ได้ยินนะ จนสุดท้ายครับเม่พรสุดาจับได้ตะกร้าจับได้ยามเนี่ย วิ่งครับไปหาผู้ชายแก่คนนั้นครับ แลนครับแลนไปหา จนไปเจอผู้ชายแก่ครับคนหนึ่งคนนั้นแหละ อยู่ในเถียงเถียงกระต๊อบเล็กๆเหมือนกับเอาหญ้าคาครับมุงเอา แล้วก็เป็นเถียงแบบว่าใต้ต้นไม้ร่มรื่นมาก มันจะมีแกจำได้เลยในความฝันคือมันจะเป็นลักษณะเหมือนกับ ดินแห้งๆดินโพนแล้วก็มันจะมีต้นไม้มีกอไผ่แล้วก็มีเถียง ประมาณนั้นเลยครับ เม่พรสุดาครับดีใจมากที่ว่าได้เจอผู้ชายได้เจอคนพ่อสิได้ บ่ให้เจ้าของหลงป่าสินะแล้วก็เดินเข้าไปหา ไปยกมือไหว้ หวัดดีจ้าตาหนูหลงทางหนูหลงป่าหนูกลับบ้านบ่ได้ประมาณนั้นครับ แต่ผู้ชายแก่ๆคนนั้นครับไม่ได้คุยกับเม่พรสุดาสักคำนะครับ แล้วเม่พรสุดาก็นั่งอยู่ในแคร่ในกระท่อม ผู้ชายแก่ครับยกสำรับอาหารนี่แหละยกผ้าขาวนี่แหละครับมาให้เม่พรสุดากิน เม่พรสุดาครับกินครับหูบ่ครับเป็นหยัง เป็นแกงเห็ดเผาะ อันนี้แกงเห็ดเผาะอันนี้ทอดเห็ดเผาะอันนี้นึ่งเห็ดเผาะอันนี้ แจ่วเห็ดเผาะมีแต่เห็ดเผาะทุกอย่างนะครับในตะกร้า เม่พรสุดาก็เลยหันไปเบิ่งตะกร้าเจ้าของเห็ดเผาะมันก็ยังอยู่แต่ว่า ตาคนเนี่ย คือได้เห็ดเผาะมาจากไสกับบ่ฮู้ แม่สุดาพรสุดาไม่สนใจครับแกกินกินกินอย่างเดียวครับกินกินจนอิ่ม หลังจากนั้นครับ ค่ำมานี่ เม่พรสุดาเพิ่นว่าเพิ่นในความฝันนี่คือเพิ่นว่าเพิ่นเหงื่อร้อนหลายเพิ่นก็เลยไปอาบน้ำอยู่แถวนั้นนะอาบน้ำเสร็จก็ใส่แค่ผ้าถุง ใส่แค่ผ้าถุงอย่างเดียวแล้วก็ บ่ฮู้หยังจำกะแค่แค่ว่าอาบน้ำเสร็จกินกินข้าวเสร็จแล้วก็อาบน้ำมันมืดก็ขึ้นมันมานอนอยู่บนกระต๊อบนะครับนอน นอนกับผู้ชายแก่ๆตาคนนั้นแหละ เพิ่นบอกว่าในความฝันไม่ได้นอนอย่างเดียว มีอะไรกันด้วยว่าซั่นมีอะไรกันกันด้วยกับผู้ชายคนนั้น เพิ่นก็บ่ได้ว่าหยังเหมือนเหมือนบ่ได้คิดหยังเลย หลังจากนั้นครับเพิ่นบอกว่า บัดพอตกดึก จนตัวเองแบบมีหลายรอบมากมีอะไรกันหลายรอบมากกับผู้ชายแก่ๆคนนั้น จนเช้าครับ ตื่นขึ้นมาไม่เจอผู้ชายแก่เจอแค่เถียงเจอแค่ สำรับกับข้าวที่ว่าเตรียมไว้ให้ เม่พรสุดาครับแกเดินออกมาแล้วเจอกระดาษแผ่นหนึ่งที่ว่าวาง ข้างๆผ้าขาว มันเขียนเป็นตัวเลข แต่ว่าผู้ชายแก่ครับไม่เห็นตัวเลขที่ว่าเม่พรสุดาครับแกเห็น ทุกตัวเลข เขาเขาวงกลมไว้ให้หมดเลยนะเขาวงกลมให้ไว้ให้หมดเลย หกเก้าห้า วงกลม หกเก้าสาม วงกลม ศูนย์เก้าห้า วงกลม แต่ศูนย์ศูนย์เก้าไม่วงกลม หกเก้าห้า หกเก้าสาม ศูนย์เก้าห้าคือวงกลมสามตัวแต่ศูนย์ศูนย์เก้าไม่วงกลม นั่นครับ คือที่ไปที่มาของตัวเลขแกเห็นแกก็ พับพับเก็บไว้คือแกใส่สิญเนาะแกใส่สิญแล้วก็แกพับกระดาษตัวเลขครับยัดใส่ในนมแกนะ ยัดใส่ในนมเสร็จปุ๊บแล้วสักพักหนึ่งครับแกกินข้าวเสร็จ กินข้าวอิ่มแกลืมตาดูครับ บ้านหลังนั้นครับมันเป็นโลง บ้านที่ว่าแกนอนครับมันเป็นโลงศพมันเป็นโลงศพขนาดใหญ่ แม่พรสุดาครับแกตกใจมากแกขยับออกมาแกมองดูครับมันเป็นโลงศพ แสดงว่าสิ่งที่แกนอนครับมันเป็นโลงศพ มันไม่ใช่บ้าน แล้วก็ข้างโลงศพมันเขียนว่าแปดเก้าห้า รู้ไหมครับตกใจอะไรครับ โลงศพที่ว่าแม่พรสุดาครับแกนอนมันเขียนคำว่าแปดเก้าห้า เลขที่บ้านของแม่พรสุดาก็แปดเก้าห้าครับ เราก็เลยงงเอ้า คุณนอนในโลงศพ จนแม่พรสุดาครับแกตกใจครับกับข้าวกงกับข้าวครับแก แกวางไว้ครับแกวิ่งออกมาเลยครับวิ่งจนตื่น นี่คือความฝันของแม่พรสุดา อาจจะยิ่งนี่แหละคือแกเล่าไม่ยาวนะครับแต่ว่าผมบอกแบบรายละเอียดให้ทุกคนได้เข้าใจนะ กะผมบ่อยากรีเนาะบ่อยากย้อนอีกรอบนึงนะ คือตัวเลขในความฝันเนี่ย ในกระดาษนะคือหกเก้าห้าวงกลมหกเก้าสามวงกลมศูนย์เก้าห้าวงกลมศูนย์ศูนย์เก้าไม่วงกลมแต่โลงศพกับเลขที่บ้านคือมันตรงกันกับ บ้านของแม่พรสุดาคือแปดเก้าห้า ผมไม่รู้หรอกครับว่าเลขมันจะออกตัวไหน แม่พรสุดาก็ไม่รู้หรอกว่าเลขออกตัวไหนแต่แม่พรสุดาบอกออกจากปากว่า ถ้าหากว่างวดนี้ถูกแกจะได้สองล้าน แสดงว่าแกก็ซื้อเลขตัวนี้แหละครับอาจจะซื้อทุกตัวแล้วก็ได้ ถ้าหากว่าถูกมากแกจะได้ประมาณนี้แหละถ้าหากว่ามันเป็นเลขสามตัวตรงๆนะครับเนาะไม่ต้องคิดยากครับเราอาจจะไปซื้ออย่างละหน่อยหน่อยก็ได้ลองไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ครับอาจจะเป็นรางวัลที่หนึ่งก็ได้ ความฝันฝันดีบ่อาจจะฝันดีก็ได้เก็บเห็ดแล้วก็ได้กินเห็ดแล้วก็ได้นอนได้ได้ได้มีอะไรกันกับคนแก่ตื่นขึ้นมาเขาเขียนเลขให้แต่สุดท้ายครับบ้านหลังนั้นเป็นโลงศพ บ่แน่ครับอาจจะมาก็ได้งวดนี้ความฝันฝันดีด้วยได้กินด้วยได้เก็บเห็ดด้วย เลขมันก็อยู่นี่ครับถามว่าหลายหางไหมผมตอบครับว่าเยอะหางเหมือนกันแต่ ขึ้นอยู่กับความชอบนะครับว่ามันจะเป็นเลขไหนหรือจะมาศูนย์ศูนย์เก่าบอเพราะว่ามันไม่ได้วงกลม เลขตัวไหนครับที่ว่าเอ่ยมาแล้วหากว่าเราชอบไปนี้ครับลองจดไว้ก็ได้เพื่องวดหน้ามันเข่าได้จะได้ตามให้อีกรอบหนึ่ง สำหรับคลิปนี้ครับขอบคุณ ความฝันเเม่พรสุดาและก็ขอบคุณทุกคนครับผม